ครับ คลิปนี้จะมาต่อกันจากคลิปที่แล้วอีกสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราพบเจอจุดบอดจุดปัญหา จุดที่ทำให้เกิดการบกพร่องของระบบ ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ ในส่วนของคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนนะครับ วิธีการเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนเจ้าตัวขดลวดล้อแม่เหล็ก หรือว่าฟินคอยหรือว่ามัดกระต้มนี่ก็ สามารถทำเองได้ที่บ้านครับ สามารถทำได้ทำเองได้ที่บ้าน สิ่งที่เราต้องมีหลักๆ ก็คือเราจะต้องใช้บล็อกลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ เจ้าตัวฟินคอยเนี่ยมันจะโดนล็อกน็อตไว้ทั้งหมดห้าตัวครับ เราสามารถใช้ประแจคลายใช้บล็อกลูกบล็อกคลายออกได้เลยครับ วิธีการเปลี่ยนมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนครับ คือมันจะยุ่งยากซับซ้อนตรงวิธีการที่เรา หาตำแหน่งหาจุดบกพร่องของของเขาเนี่ยนะครับ อันนั้นยากกว่า เมื่อเราคลายน็อตออก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถยก ตัว ฟินคอยออกมาได้เลยนะครับ ยกมาทั้ง ทั้งชุดแบบนี้นะครับ ในตัวฟินคอยเนี่ยมันจะถูกติดตั้ง puncher มาในชุดเดียวกันนะครับเพื่อนๆมาในชุดเดียวกัน คือเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปลี่ยนยกทั้งยกทั้งเซตนี่เลยนะครับ เพราะมันมามันมาในเซตเดียวกัน เดี๋ยวมาดูจุดบอดของมันอีกทีนึงนะครับ บริเวณนี้ สังเกตสีนะครับ สังเกตสี มันจะแตกต่าง กันกับเจ้าตัว มัด ด้านข้างนี่นะครับ ส่วนหน้าตาเจ้าตัวฟินคอยตัวใหม่ที่เราเตรียมมาก็ มาพร้อมกับ puncher มาเป็นเซตของเขาครับ มาเป็นชุดของเขา สำหรับวิธีการติดตั้งกลับเข้าที่ก็ ง่ายๆครับเพื่อนๆ มันมีตำแหน่งของมันที่ตายตัวอยู่แล้ว เราเพียงแค่วาง ถ้าซื้อมาตรงรุ่นนะครับถ้าซื้อมาถูกรุ่นตรงรุ่นเนี่ย ติดตั้งได้แน่นอนครับเว้นแต่ว่าเราจะซื้อมาผิดรุ่น จากเวลาเราจะไปเลือกซื้อก็แนะนำให้ ถ้ายังเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีความรู้ก็แนะนำให้เอาตัวเก่า ไปด้วยนะครับตัวเก่าไปด้วยเพื่อไปเทียบกับร้าน ป้องกันการผิดพลาดในการ ซื้ออะไรมานะครับ เพราะหลายๆครั้ง ทางเราก็เคยซื้อผิดเหมือนกันครับเพราะว่าหน้าตามัน ใกล้เคียงกัน เราไม่ได้เอาไปเทียบ ทางที่ดีก็คือถอดไปเทียบ จะดีที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายรอบ ก็เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วเจอเจอปัญหา ระบบไฟไม่ชาร์จอยากให้ชมคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเราต้องขันล็อกน็อตให้แน่นนะครับในคลิปนี้ผมไม่ได้เอาเครื่องมือ ตัว ปืนลมมายิงครับเราเอาแค่เอามาสาธิตให้เพื่อนชมถึงวิธีการเปลี่ยนถอดเปลี่ยนนะครับ ครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการเสร็จสิ้นขั้นตอนการถอดเปลี่ยน ฟินคอยที่มันไหม้ ออก ทดแทนด้วยฟินคอยตัวใหม่ สิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปะเก็นนะครับปะเก็นปะเก็นฝาครอบจานไฟเนี่ยถ้าเราถอดออกมาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจแนะนำให้เปลี่ยนออก ทุกครั้งนะครับ ถ้ายังมองงานไม่ออกแนะนำให้ เปลี่ยนปะเก็นใหม่เพื่อป้องกันการรั่วซึม ในอนาคตนะครับ เมื่อเราติดตั้ง ฟินคอยหรือว่ามัดกระตุ้ม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จำสาย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเทส ให้เพื่อนๆชมว่าวิธีการเช็ค ระบบไฟชาร์จของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทำกันอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะใช้วิธีการแบบบ้านๆเลยนะครับ วิธีการแบบบ้านๆเลย ลำดับแรกเลย สิ่งที่เราต้องทำครับเราจะต้องสตาร์ทรถให้ติดก่อน เมื่อเราสตาร์ทรถติด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ไขควงครับไขควง ถอดขั้วแบต ออกหนึ่งขั้วนะครับ กรณีที่ไฟชาร์จดีเนี่ยถ้าเราถอดขั้วแบตออก รถจะไม่ดับนะครับรถจะไม่ดับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ครับเมื่อเราติดเครื่องรถแล้ว ขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเรามาถอดขั้วออกขั้วหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการเช็ค แบบบ้านๆครับของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราถอดขั้วแบตออก เครื่องยนต์ก็ยังทำงานได้ ปกติอยู่นะครับ นี่ก็คือวิธีการเช็คระบบไฟชาร์จของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ แบบบ้านๆนะครับ เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ไปทดลองใช้ดูนะครับสามารถเช็คเองได้ที่บ้าน ในส่วนของฟินคอยตัวเก่า หรือว่าจะเรียกว่ามัดข้าวต้มตัวเก่าก็ได้นะครับ ส่วนนี้เราคงใช้งานไปต่อไม่ได้ครับชุดนี้ ก็คงต้องบอก บอกลาเขาได้เลย จะยังคงมีจุดที่ใช้งานได้อยู่ก็คือ puncher ครับ puncher ในส่วนของ puncher นี่ยังใช้งานไปต่อได้ครับ เราสามารถถอดเก็บไว้เป็นอะไหล่ในคราวหน้าได้ครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้มันจะพอเป็นประโยชน์และเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้อีกแนวทางหนึ่ง ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ